นี่เด้พี่น้อง แม่นบ่นี่ ครับ หญ้าล้มๆ นี่ ล้มๆ ทับกันนี่แม่นเลยนี่ นี่ ช่องนี้เป็นช่องวิ่งทะลุนี่พี่น้องนี่ นี่ ครับ มันทะลุออกมาจากช่องนี้ มันทะลุออกมาจากตรงนี้ อ๋อ มันฮอยเหยียบหญ้าพี่น้อง นี่ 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 อ๋อ หญ้าล้มๆ แม่นเลยนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ทางลัดออกมาเมื่อกี้นี่ เฮาส่องมาจากฝั่งนั้นครับ ว่านี่เป็นล้มๆ นี่นี่ ครับ ถ้าหญ้าปกติมันต้องเป็นจั่งซี้พี่น้องนี่ ครับ นี่มันสิสั่นกันสังลางอยู่จั่งซี้ แต่เนี่ย มันโดนเหยียบลงนี่ เห็นนะ ครับผม เนี่ย เป็นป่องๆ นี่นี่ แม่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวกวาดใส่ตรงนี้แหละครับ นี่ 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 ครับผมพี่น้อง เสร็จแล้วครับ เอาดักไว้จั่งซี้แหละครับ เห็นว่าทางที่มันมา กวาดไว้ การกวาดนะพี่น้อง พยายามกวาดเป็นวงรีนะครับ กวาดเป็นวงรี อย่ากวาดเป็นวงกลม เพราะว่าถ้ากวาดเป็นวงกลมนี่ หน้าตรงเนี้ย เวลาเราวางเนี่ย มันจะเกิดกว้าง มันอาจสิเวียนเข้ามาทางหลังได้ ถ้าเรากวาดเป็นวงรีนะครับ ก็คือหน้ามันจะแคบ พอหน้ามันแคบแล้ว คล้ายว่าเราสิบังคับมันเข้าทางหน้าอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้วการกวาดต้องกวาดเป็นวงรีนะครับ พยายามอย่ากวาดเป็นวงกลมครับ ช่างน้อยกวาดใส่เลย ครับผม นี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะพี่น้อง เขามักมากเลยนะ มันเป็นทางคนครับ ทางคนย่างเข้ามา นี่แหละครับ ทางของเขาเลยนี่ เวลาเขาออกมาจากหม่องฮกๆ นี่ปั๊บนี่ เขาสิ ส่วนมากนะ เขาสิแล่นกินอากาศในฮก พอเขามาพ้อทางปั๊บนี่ เขาสิแล่นตามทางนี่ครับ เขามักแล่นตามทางนี่แหละครับ หนูใหญ่นี่ ครับ เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้ผมวางไว้เทิงหญ้าเลยนะครับ แค่โน้มๆ หญ้าลงไป ครับ เบี่ยงจากเส้นทางเส้นนี้มาครับ ปึ๊บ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  มานี่ เดี๋ยวไป มันไปทะลุกับไอ้ทางคนย่างไปเนี่ยแหละครับ ที่ทางผมถ่ายเบิ่งก่อนหน้านั้นว่าทางคนย่างไปนั่น บ่กล้าดักกลางทางพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ย้านเกิดเพียนมีคนเข้ามานะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเอาไปซะละ <laughs> ครับผมนี่ สภาพมันเป็นจังซี่แหละครับ บ่มีทางให้เห็นนะครับ บ่มีฮอยขวดฮอยหยังให้เห็นเลย แต่ว่ายังว่าล่ะ สักหน่อยสังเกตแค่ตรงนั้นเอา แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิแม่นบ่นะ ตามสมมุติฐานเอา <laughs> ไป จังว่า จังไปลุ้นกันพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย <laughs> คิดว่าตัวน้อยบ่นี่ <laughs> นี่แหละครับ ระวังแหน่จักหน่อย อุปกรณ์ก็ได้ เข้าป่าเข้าดง อย่างน้อยก็ระวังทุกย่างก้าวแล้วครับ เบิ่งเนี่ย พี่น้องคิดว่าตัวน้อยบ่นี่ <laughs> มา สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คนครับ <laughs> โอ้ย แอเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตั้งแต่ 8 โมงเช้า <laughs> สิบ่ายโมงแล้ว <laughs> 20 หลังครับมื้อนี้ หาหมายยาก <laughs> ใส่ก็สิบ่เบิด <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปครับ เหลือห้าหลังสุดท้าย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาหมายนี่ก็มันยากคักซะ สุดยอดมันอีหลี <laughs> ไป เดี๋ยวช่างน้อยสิพาไปบุกดงในตำนาน เฮ้ย ว่าแต่เขามาพี่น้องเอ้ย มามื้อนั้นคือแห้งแจ๋อยู่ <laughs> เปิดมามื้อนี้เปิดมาแต่ทางใดน้ำบาดที่นี่ โอ้ย ตาย ตาย <laughs> พี่น้องเอ้ย สิไปดักทางใดล่ะบาดที่นี่ โอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ หามันดิ เอ้า ลองย่างไปเบิ่งที่ทิวพู้นล่ะครับพี่น้อง ลองเบิ่ง คือบ่ โอ้ย <laughs> เสร็จแล้วพี่น้อง <laughs> แอเหลือเลย <laughs> ขอนั่งพักสักแค่เดียว โอ้ย แดด ฮ้อนก็ฮ้อน <laughs> ร้อนก็ฮ้อนเนี่ย เสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ห้าหลังสุดท้ายนี่ว่ามันวี่วี่วี่ลงโลดดอก <laughs> จุดขี้ไต้ได้แล้ววี่ลงมาโลดพี่น้องเอ้ย มันบ่ไหวอีหลี จนย่างจนขาจนสิลากกันโลด โอ้ย เมื่อย เมื่อยนำหาหมายพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเมื่อยนำดักดอก ผลปลาอยู่ครอบๆ หม่องใดก็บ่มีฮอดหนู พี่น้องเอ้ย จะมันหาหมายยากซะ ครับผม ไปครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเราจะมาลุ้นกัน <laughs> มื้อนี้ขอกลับไปอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับ ครับผม เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ไป เดี๋ยวมาดูเบิ่งเราสองหลังที่เราใส่ถิ่มไว้ดงนี่ครับ เอาพี่น้องเอาอยู่ โอ้ย <laughs> หำอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย แต่หำคนละสีวะ <laughs> โอ้ย มาจังได๋ล่ะลูก ปาดโธ่ วู้ มาใหญ่แท้ละลูกนี่ วะ กินหยังวะนี่ ปะตุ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  <laughs> ใหญ่กว่าของช้างน้อยอีกวะ <laughs> ป๊าด พี่น้องพุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่เด้ ท้องขาวก็ได้ โอ้ สุดยอดเด้ หลังสองครับ นู่นแหละ อยู่ตรงมงพุ้นละ ตอดำๆ มันครับ ไป เหมือนกัน เฮ้ย พี่น้อง ปลาติง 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 เดี๋ยว โอ้ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง นี่ กวาดกวาด เขาเรียกว่ากวาดกวาด กวาดกวาดแบบบ่ต้องเบิ่งทางครับ นี่ สมมุติฐานช่างน้อยอะ เป็นจั่งใด <laughs> มาอีหลี <laughs> แจ๋วๆ ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตปิดชีพนะครับนะ <laughs> โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย แต่ โอ้ย โอ้ย เสียดายพี่น้อง บ่แม่นตัวผู้ ตัวเมียครับ น่าจะเป็นตัวเมียนะ เฮ้ย หรือว่าตัวผู้ โอ้ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ ตัวผู้อยู่ <laughs> โอ้ย ว่าอยู่ มันต้องบักหำ นี่ครับ เห็นบ่ ที่ช่างน้อยกวาดๆ นี่ ตรงนี้ใส่ เห็นบ่ วานนี่ หลังเมื่อวานน่ะ ว่าใส่ลักษณะนี้ อยู่หมายนี่แค่สองหลังนะครับ แล้วมันสิมีอีกหลังหนึ่งอยู่หมายพู้นนะครับ หมายป่าปือนู่นแหละครับ อันนี้ช่างน้อยเข้ามาเบิ่งซื่อๆ ครับ มาเลาะเบิ่งหมายแล้วก็ไปเห็นพอดีครับ นี่ ก็ยืนเบิ่งอยู่ครับว่าสิใส่บ่ใส่ ก็สมมุติฐานเบิ่งอยู่ ว่ามันแม่นทางมันหรือเปล่า โอ้ สุดท้ายแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละครับ เอฟซีผู้ใดที่ เอฟซีที่คอมเมนต์ช่างน้อยมาว่าให้ช่างน้อย ว่าช่างน้อยดักจั่งใด วิธีการกวาดกวาดนะครับ เบิ่งจั่งใด เบิ่งหมายจั่งใด นี่แหละครับ ช่างน้อยเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว <laughs> นี่แหละครับ คือสมมุติฐานอีหลี <laughs> กวาดกวาดได้ใส่โลดเด้อ บ่แม่นว่ากวาดกวาดแล้วมันพ้อหม่องใดก็กวาดเด้อพี่น้อง เฮาก็ต้องเบิ่งหมายคือกันครับ นี่แหละ ช่างน้อยพาเบิ่งแล้ว เมื่อวานนี่ช่างน้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วว่าหม่องนั้นว่าเฮ็ดจั่งใด <laughs> เป็นจั่งใด หนูมันจั่งใดครับ นี่มันออกมาจากทางเส้นนี่ครับ นี่เห็นปะ มันเลาะอ้อมมานี่ เนี่ย ที่ช่างน้อยซึ่งหมู่ว่า ถ้าบ่มีทางอะ หญ้ามันสิอยู่แบบปกติเลย ถ้าเป็นทางเขานี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ เห็นปะ ฮอยเหยียบ เหยียบ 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 เหยียบไปนี่ ผมว่ามันมีเหมือนมันมีน้ำหนักอะไรบางอย่างเนี่ย เหยียบ เหยียบ เหยียบมันไป หญ้ามันถึงเนี่ย ดึงขึ้นบ่ได้เลยเนี่ย เนี่ยครับ อ่ะ พี่น้อง สุดยอดครับ แจ๋วๆ เข้ามาแถวนี้หกเลยนะพี่น้อง หุย โอ้โห พี่น้อง เอา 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 จะไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย พูดอะ อี แมว แมว เอา ขออนุญาตปิดชีพแล้วพี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นหนูดึกนี่ แมวคักๆ ครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดครับ เอา นู่นพี่น้อง โอ้ อุ้ย ตัวสวยอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดเด้อพี่น้อง โอ้ เลี้ยงหลังเลยวะ หมายดงคาบงูครับพี่น้อง โอ้ เสียวๆ พี่น้อง ระวัง ระวังแหน่จักหน่อยครับ เห็นคาบมันแล้วเมื่อวานนี่ โอ้ย ขนคิงลุกเลย เอ้า <laughs> พุ้นพี่น้อง แท่งแม่งอยู่พุ้น เอ้ยเว้ย <laughs> เอ้า สวยๆ ตัวนี้ก็ได้ เอ้า ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายขี้เหร่พี่น้อง นี่ละ กำลังงามครับรุ่นนี้ โอ้ย กระดูกกำลังกรอบรุ่นนี้ จัดไป มีอีกหลังหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ อ่ะ พี่น้อง ตรงข้ามกันมาครับ โอ้ ได้อยู่เด้พี่น้องนี่ <laughs> สุดยอดเยอะ โอ้โห <laughs> หมูบูดจูดพี่น้อง เอ้ย เอ้ย โอ้ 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 หมูบูดจูดตัวนี้ เอ๊ะ ตายเพราะสปอนเซอร์ตัวนี้ <laughs> เอ้ย แจ๋วครับ โอ้ย ยอดอยู่ ใส่นี่ก็ได้ โอ้ คืออ้วนตุบจังซี่เนาะ มันเน่าหรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆ คนครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ เด้อพี่น้อง <laughs> 8 โมงเช้า <laughs> แต่ในฮอด 9 นาฬิกาเด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะครับ สิ 9 นาฬิกาแล้วล่ะ มึงส่ง <laughs> อ่ะ เมื่อกี้ก็เลาะมาได้ยังประมาณหนึ่งแล้วครับ <laughs> ประมาณเจ็ดแปดหลังแล้วครับ ก็ผลงานก็ได้ที่เห็นแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งดงนี้ครับ ดงนี้ผมดักไว้จักหลังวะ สามหลังมั้งครับ ดงนี้ อ่ะ ลุ้นกันดูพี่น้อง นี่ป่าปือข้างหลังผมนี่แหละครับ ที่ผมว่าป่าปือในตำนานนะ <laughs> มันสิตำนานแท้บ่ <laughs> พี่น้อง หลังแรกกันพี่น้อง เหยาะไว้ในพุ่มนี่ เอ้า <laughs> เว้ย พลาดเสยพี่น้องเอ้ย เอ้ย เนาะ ตีพลาดเสยพี่น้องเอ้ย พลาดไปแล้วหลังแรก หลังนี้ด้วยนะครับ เป็นจังไดหลังนี่ เว้ย อุ้ย พี่น้อง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ดำดำ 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 โอ้โหย อืดลืดเลยวะ โอ้ย หนูหำอีกต่างหากพี่น้อง สุดยอดเลย เอ้ย แก้วแก้วครับ ตัวนี้ โอ้โห ใหญ่โอกาสเลยเนี่ย หลังหนึ่งพี่น้อง ใส่วะ อยู่มุมนี้พี่น้อง เอ้ย เบิ่งหลังนี้ หลังนี้ เอ้า แทงแม่งอยู่นี่ นั่น เอ้ย โดดคือกันเว้ยพี่น้อง โอ้ย ตัวน้อยเถอะวะ ฮะ ก็บ่ปานใดพี่น้อง ก็พอกินอยู่ <laughs> โอ้ย แต่เสียดายนี่แหละ มันตัวน้อยให้ ใครอยู่พี่น้อง เอ้ย <laughs> งานงอกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาย ตาย บาดที่นี่ น้ำ เขาเจ้าสูบน้ำเข้านาตะแปลงพู้นครับ มันทะลุมาพี้เบิดเลย <laughs> มีหน้าละไอ้ตรงที่สร้างน้อยไปเลยว่ามันอวมตวมอยู่ โอ้ย มันทะลุมาฮอดพี้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย กับดักสิบ่ลอยน้ำอยู่บ่เนาะบาดนี้เนาะ ไป <laughs> โอ้ย ไป พี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นกันครับ โอ้ย สิบ่ได้ปลาบ่เนาะ <laughs> เอ้า พี่น้อง กับดักหายครับ หายต่อมเลย เสือกก็บ่เห็น เอ้า เฮ้ย เนี่ยครับ เนี่ย ห้วย ผมหักไม้เนี่ย เนี่ย โอ้ ผมกวาดกวาดใส่เนี่ย เฮ้ย หายไปเลย เสือกก็บ่เห็น โอ้ย ตาย หลังนี้ก็คือกันพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย เบิ่งขุยมัน ตัวว่าน้ำท่วมฮูมัน เนี่ย ช่างน้อยวางไว้เนี่ย จำได้อยู่เมื่อวานนี่ ลุ้นขนาดหลังนี่ เสือกก็บ่พ้อครับ เสือกก็หาย เนี่ย โอ้ย เจอมือดีจากพระนครแล้วพี่น้อง ใส่ซีเมนต์เมื่อคืนนี่ครับ เฮ้ย นั่น หลังนี้ก็บ่เห็นพี่น้อง หายอีกแล้ว บ่เห็นแม้กระทั่งเสือกเลย โอ้โห เนาะ แสบเถอะวะ โอ้ย นี่นะ เนี่ย หมายช่างน้อย โอ้ย ส่ำนี้ก็บ่มีปัญญาซื้อบ่เนาะ ท่านเอ้ย <laughs> โอ้ย นี่หลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลังที่สี่ เฮ้ย มันบ่แม่นแล้วซั่น เนี่ย หมายอะ สี่หลัง <laughs> โคตรแสบขนาดวะ เฮ้ย เห็นหน้าเบิ่งเด้เนาะ <laughs> นี่ อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ซุกไปแกน เรียบร้อย หาย โอ้ย สุดยอดขนาด ว่ามันมาหาเอาคักๆ ตัวนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ แน่นอนแท้วะ เฮ้ย เนาะ หามัน เอ้า พี่น้อง หลังนี่มันบ่เห็น มันบ่เห็น อุ้ย มันยังถิ่มไว้ให้อยู่ อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เด็ดชิบุญหลังนี่ <laughs> มันยังถิ่มไว้ให้อยู่หลังนึงอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ โอ้ย เสียดายเด้ มึงเนี่ยพี่น้องเนี่ย มันติดหนูพร้อมนี่นี่ เห็นปะ ขี้ยังใหม่ๆ อยู่เลย โอ้ย <laughs> สร้างหน่อยฟังนี่ เออ ห้อยช่างน้อยตัดหญ้าออก เปิดทางให้มัน โอ้ย กวาดกวาด อุตส่าห์กวาดกวาดเฮ็ดทางให้มัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดงคักๆ เด้ดงนี่ เอาไปเบิดเลยทั้งกับทั้งหนูนี่ หามันนี่ พี่น้องเอ้ย ยังรอดพ้นสายตามันอยู่ครับ โอ้ย <coughs> ยังรอดพ้นสายตามันอยู่ โอ้ย สาธุเด้อลูกเอ้ย <laughs> เอ้ย พุ้นพี่น้องเอ้ย เหยียดอาลาดอยู่พุ้น <laughs> โอ้ อิหยังกินเนาะนี่เนาะ โอ้โห มดสัตว์ แล่นเปี้ยนเลย โอ้ย มันยังเหลือไว้ให้อยู่พี่น้อง สองสามหลังสุดท้ายนี่ <laughs> สองสามหลังมันก็ยังมีความหมานอยู่เด้พี่น้อง เฮ้ย กลับหายอีก เอ้า โอ้ เทิงๆ นี่ก็มันขึ้นมาเอาอีกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะ เอ้า เห็นเสือกอยู่พี่น้อง อุ้ย พี่ <laughs> โอ้ย บ่แม่นพี่น้องซั่น <laughs> เออ ก็เห็นเสือกนี่บ่แม่นตัว <laughs> เอ้ย อุดหลุดอยู่พี่ พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย ยังมีโชคมีหมานอยู่พี่น้องเอ้ย ท้ายๆ ก็ได้ โอ้ย สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋ เอ้า ยังมี ยังมีพี่น้อง โอ้ย สวย ตัวนี้ก็ได้ เอ้า เบิดแล้วพี่น้อง คือสิมันส่ำนี้แหละครับ ที่เหลือมันเอาไปเบิดแล้ว <laughs> แอเหลือเลยพี่น้อง <laughs> ฮอด เมื่อยครับ แล้วล่ะครับพี่น้อง ซ่างมันเนาะ <laughs> มันบ่มีปัญญาหาซื้อ มันบ่มีปัญญาเฮ็ดเอา ก็เรื่องของมัน ปล่อยมันไป <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้ <laughs> ชะล่าใจอยู่ <laughs> คิดนำอยู่แหล้วเมื่อคืนนี่ เฮ็ดหมายไว้ โอ้ คือเด่นแท้น้อ ว่าซั่น <laughs> สิบ่โดนสอยซะบ่น้อ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย สรุปมันเอาไป 10 หลังนะครับ <laughs> มันเอาไปหมด 10 หลัง หาบ่พ้อเลย เออ หล่นเบิด <laughs> อ่ะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ซ่างมัน <sighs> มันนี่ โอ้ ใหญ่พอเด้อ <laughs> ครับผม ก็ <laughs> ผลงานเฮาเนาะครับพี่น้อง ครับ ก็ได้บักใหญ่ๆ มาตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ แผงใหญ่มาเจ็ดตัวพี่น้อง <laughs> รวมทั้งหมดทั้งมวล ช่างน้อยดักหม่องละหลังนะครับนี่ เสิร์ฟๆ เบิ่ง รู้แล้วว่าหมายใดเป็นหมายหนูน้อย ช่างน้อยก็สิบ่เข้าไปยุ่งเลยทีนี้ ว่าช่างน้อยตามหาแต่ตัวนี้อย่างเดียวครับ อันนี้คือมันบ่มั่นใจว่าเป็นหนูน้อย ช่างน้อยก็วางแค่หม่องละหลังพอครับ ก็ฟิกเบิ่ง โอ้โห ได้มาเท่าใดนี่ เจ็ดแล้ว แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 ตัวพี่น้อง <laughs> โอ้ย ดักตั้งแต่ 8 โมงเช้า ตั้งแต่ 8 โมงเช้าพี่น้อง ยัน 5 โมงแลงอะ กับมีทั้งเบิด 30 หลังนะครับ ตอนแรกช่างน้อยเอามาแค่ 20 กะว่าสิใส่แค่ 20 ละ พอดีไปเอาอยู่ใต้เบาะรถครับ อีก 10 หลังมาเสริมกัน เพราะว่าช่างน้อยมีสำรองอยู่ 10 หลังครับ อยู่ใต้เบาะรถครับ <laughs> อันนั้นสิติดรถไว้ตลอดดอกครับ ก็เอามาเพิ่มกัน เอามาเสริมกัน เกิดเพียว่าเจ้าของไปแล้วเจ้าของดัก เห็นหมายดีก็อยากดักจังซี้นะครับ ก็สามารถเอาใต้เบาะรถมาดักได้ครับ แต่ว่าเอามาจริงก็แค่ 20 หลังครับ แต่ตอนนี้ จาก 30 เหลืออยู่ 20 แล้วพี่น้อง ลอยล้อ ลอยล้อ กลับช่างน้อย เอาไปมาสิเหลืออยู่แค่ 20 หลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ <laughs> เบิดแล้ว <laughs> โอ้ย หามันนี่ อ่ะ พี่น้อง ได้อำลาพาจากแล้วครับ คันมักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ช่องเล็กๆ น้อยๆ ครับ พรานน้อยลูกอีสาน <laughs> ผู้พลัดถิ่นหากินอยู่ในเมืองหลวงนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเนี่ยเลิกการเลิกงานมากะดักนงดักหนูหากินไปตามธรรมชาติมันล่ะครับ อย่ามองว่าเป็นการ <laughs> ทรมานสัตว์อหย่างเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นการหาอยู่หากินครับ ธรรมดา แล้วช่างน้อยก็บ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวนะ ช่างน้อยก็นี่แหละ ก็พอได้กินก็ยัดตู้เย็นไว้ ยามข้าวกะเช้าก็บ่มีเวลาไปหากับข้าว ก็พอได้กินนะครับ พี่น้อง อ่ะ ผมก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ซ่างมันเถาะเนาะ 10 หลังนะ <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย ส่วนสิเฮ็ดได้แต่ละหลัง บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เด้อ กับช่างน้อยนี่ บอกซื่อๆ โลด <laughs> โอ้ย อุตส่าห์คิดเอง ค้นเอง เฮ็ดเองกับมือเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ได้อำลาพาจากแล้วครับที่นี่ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ